ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ ธงชัยสิงหเดชายิมครับนายสมานการะรม นักชกจากอำเภอประโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย ยี่สิบสอง ปี วันนี้เขาจะเจอกับทางด้านเพชรศิลาบุญลืออะไหล่ยนต์ครับนายอนุชากล้าจอหอนักชกจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาลำมาแล้วครับ คู่ที่สองของรายการเริ่มแล้วครับ
ขวาด้วยกันทั้งคู่ครับธงชัยเบียดเข้าหาทันที เพชรศิลานั้นพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับธงชัยเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดซ้ายขยับมาทีบซ้ายไว้
ขยับนี่ครับโอ้โหเล่นงานฐานล่างก่อนเลยครับธนาเพชรศิลา นี่แหละครับโอ้โห
โอ้ย
ก้าวเข้ามาแทงแล้วครับ
อือหือประเภทสูงยาวเข่าดีเลยครับธงชัยขยับเข้าหาแล้วครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับเพชรศิลาเจอแข้งซ้ายสวนเกี่ยวได้แม่ยังคืนไม่ถนัดครับ
มาแล้วครับพยายามจะจิ้มลำตัวโอ้โหเพชรศิลานวดเลยครับอาศัยลูกหนักครับ
อือหือ มีดีกันคนละอย่างครับกระแทกมาเจ็บซ้ายแล้วลงล่าง ขยับเข้ามาธงชัยเสียบด้วยเข่าขวาทันที
มาแล้วครับวงในของทางด้านธงชัยเสียบด้วยซ้ายครับ เอาละครับทางด้านเพชรศิลาโต้คืนแล้วฟันด้วยศอก
อือหือจังหวะกดแขนไล่แขนของธงชัยขวางหน้าไว้
พยายามจะ ใช้เหลี่ยมสกัดออกมาก่อนครับทางด้านธงชัย มาอีกแล้วครับ ซ้ายหนักๆของเพชรศิลาครับ
โอ้ยพยายามจะเล่นงานฐานล่างแต่ธงชัยไม่สนเลยครับก้าวเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาล็อกในได้โอ้โหเจอเข่าซ้ายของเพชรศิลา
โอ้ดูครับ <laughs> จับในได้เปรียบครับตัวเล็กครับเพชรศิลาเสียบด้วยซ้ายธงชัยตีด้วยขวา มาแล้วครับเสียบเข้ามา
อืม
นี่แหละครับวงในก็ได้ครับทางด้านเพชรศิลา
เพชรศิลาเบียดเข้าหาบ้างแล้วครับขยับเข้ามาธงชัยถีบซ้ายไว้ก้าวเข้ามาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับโอ้โหจังหวะก้าวเสียบของแกนี่อันตรายครับ
เอาละครับโอ้โหยัดขวาตั้งกำแพงคาไว้ครับขวางหน้าตบด้วยฮุกและจิ้มลำตัวมาแล้วครับทางด้านธงชัย
โอ้โหประเภทสูงยาวแต่ชกหมัดได้ดีครับธงชัย เสียบด้วยซ้ายถอดมาเสียบด้วยขวา
เอาละครับแม่พยายามจะค้ำเอาไว้ครับทางด้านเพชรศิลา กระโดดเข่าลอยสวนเข้าไปเลยครับทางด้านธงชัย
อืมพยายามจะเร่งเครื่องเลยครับตีด้วยเข่าขวาครับธงชัยล็อกในได้เพชรศิลาพยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาคืน
เอาละครับ ทางด้านเพชรศิลาครับเป็นฝ่ายเปิดเกมบ้างแล้วครับ ขยับถีบซ้ายสกัดเอาไว้ครับธงชัยจิ้มลำตัวอีกแล้วครับ โอ้โหนวดไปที่เป้าใหญ่เลยครับทางด้านเพชรศิลา
อืม
เดี๋ยวดูว่าการหยุดหายไปนานของธงชัยครับจะยืนระยะยังไงครับ
โอ้พยายามจะขวางหน้าไว้ครับธงชัยแม่แต่เจอกำแพง ของเพชรศิลาเข้าไปเพชรศิลาเบียดเข้ามาธงชัยเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวาล็อกในเสียบด้วยซ้ายทันที
มาครับพยายามจะบิดออกมาครับกดเอาไว้ แม่เทไม่ลงครับทางด้านธงชัย
อืม
เอาละครับ ทางด้านเพชรศิลาพยายามจะเดินเบียดต่อแล้วครับ
ขยับเข้ามาครับเจอถีบพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับเพชรศิลาเสียบด้วยซ้ายเจอศอกขวาสวนมาแล้วครับหมัดขวาโอ้ยดูครับจังหวะต่อยหมัดของ โอ้ยธงชัยมาเป็นชุดเลยครับ
เอาละครับเร่งเลยครับแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
แฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด ทุกเย็นวันศุกร์เวลา หกโมงสิบนาทีพบกับการปะทะกันของนักชกระดับพระกาฬดาหน้าขึ้นประชันฝีมือบนสังเวียนกันแบบไม่ยั้งในรายการ muaythai battle ศุกร์นี้พบกับคู่มันประจำรายการพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่เปิดศึกปะทะเพชรเมืองพรหมสอพิชิตชัยและคู่เดือดประจำรายการกิติศักดิ์ชอรัตนชัยเปิดศึกปะทะขุนพลน้อยอูดมนทาพานิช muaythai battle ถ่ายทอดสดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีทางช่องนาว ยี่สิบหก เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน
พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค
ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม ข้าวโพด และผักผลไม้
ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน
ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต
และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต
ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย
คุณภาพเต็ม max
หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ
กลับมาที่ max สเตเดียม pattaya ประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โหยกแรกนั้นต้องบอกว่าแลกกันอย่างสนุกเลยครับ ธงชัยนั้นประเภทสูงยาวเข่าดีครับแต่ต่อยจังหวะต่อยหมัดของแกนี่อันตรายครับโอ้ช่วงปลายยกนี่มีจุดเปลี่ยนของเกมให้เห็นเลยครับดูครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับเพชรศิลา แต่ธงชัยก็ไม่สนครับนี่ครับจังหวะก้าวเข้ามาเสียบด้วยซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าเลยครับ
เอาละครับยกที่สองครับยกแรกก็มันแล้วครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ พยายามจะมัดแล้วครับธนธงชัย
เพชรศิลาสวนด้วยหมัดขวาธงชัยอืมเอาละครับพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเหมือนกันครับธงชัยพยายามจะเสยอัปเปอร์คัตนี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวา เล่นงานเพชรศิลานี่ต้องบอกว่าเปิดตำรารับแทบไม่ทันแล้วครับ
เอาละครับฟันต่อฟันครับทีต่อทีเกี่ยวมาเสียบด้วยซ้ายก่อนครับเพชรศิลา แทงอีกที โอ้โหนี่ครับแทงเน้นๆเลยครับ เล่นท้องบางๆครับของทางด้านธงชัย
เพชรศิลาเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเจอศอกขวาสวนธงชัยเสียบด้วยเข่าซ้ายกดลงมาแม่ลากมาตีด้วยขวา
นี่ครับเสียบมาอีกทีเสียบมาอีกทีเอาเลยครับโดนแล้วครับ มีอาการสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านเพชรศิลา
โอ้ยไม่มียอมเลยครับธงชัย แม้ว่าจะหยุดไปนานครับ
เอาละครับโอ้โหกระซวกแต่ละดอกครับ เอาละครับเดินจี้เข้ามาล้วงลำตัว เพชรศิลาเสียบซ้ายสกัดเอาไว้ก่อนครับตีด้วยขวาคืน
พยายามจะขวางหน้าแล้วครับธงชัย ยังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวา พยายามจะขวางหน้า เพชรศิลาต้องตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ
มีลูกแถมครับด้านเพชรศิลาเอาละครับ ขยับเบียดเข้ามาจิ้มลำตัว
พยายามจะเล่นเกมเลยครับตบด้วยฮุกซ้ายธงชัยล็อกในได้เพชรศิลาเสียบด้วยเข่าขวา พยายามจะกดแขนไว้ครับ
เอาละครับกระซวกมาอีกแล้วครับทางด้านเพชรศิลาขยับเสียบโอ้โหเป็นทีของทางด้านเพชรศิลาบ้างแล้วครับ
อืมเพชรศิลาเบียดเข้ามาธงชัยถีบขวาไว้พยายามตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาลากมาเสียบด้วยเข่าขวาอ่าโอ้พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวของธงชัยแต่ธงชัยก็ไม่สนครับอ้าวเจอศอกขวาเข้าไป
โอ้โหเอาละครับ เสียนับเลยครับเจอพิษศอกเข้าไป โอ้โหทำมาดีๆครับเอาละครับทางด้านเพชรศิลาได้นับมาตุนแล้วครับ
อย่ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวและเสียบด้วยเข่าซ้ายธงชัยพยายามจะขวาง เจอศอกพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับธงชัยเอาแล้วครับเจอเข่าซ้ายเข้าไป
เอาละครับกรรมการเบรกเกมนับอีกทีครับโอ้โหโดนเข่าชุดใหญ่ของทางด้านเพชรศิลาเข้าไปครับ พลาดท่าเสียนับเลยครับนับที่สองห่างกันไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ
เอาละครับขยับเข้าหาบ้างครับธงชัยโอ้เพชรศิลาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเดี๋ยวเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา
เอาละครับ จะเอาคืนได้ไหมครับทางด้านธงชัย จิ้มไปขวามาบวกคืน
โอ้โหพยายามจะบวกด้วยศอกนะครับธงชัยเอาละครับเอาละครับเสียบกัดขวาเข้าไป
โอ้โหนี่ครับเสียไปสองนับก็จริงครับแต่ว่ามาทวงคืนครับ มาครับในช่วงปลายยกที่สองครับ
อืม
ทิ้งเข้ามาด้วยหมัด
โอ้
ทำไว้ ฟันด้วยศอกขวาครับทางด้านเพชรศิลา
อืมธงชัยพยายามจะขวางหน้าไว้โอ้ยหมดยกที่สองครับ
แฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด ทุกเย็นวันศุกร์เวลาหกโมงสิบนาทีพบกับการปะทะกันของนักชกระดับพระกาฬดาหน้าขึ้นประชันฝีมือบนสังเวียนกันแบบไม่ยั้งในรายการ muaythai battle ศุกร์นี้พบกับคู่มันประจำรายการพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่เปิดศึกปะทะเพชรเมืองพรหมสอพิชิตชัยและคู่เดือดประจำรายการกิติศักดิ์ชอรัตนชัยเปิดศึกปะทะขุนพลน้อยอูดมนทาพานิช muaythai battle ถ่ายทอดสดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีทางช่องนาว ยี่สิบหก เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน
พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค
ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม ข้าวโพด และผักผลไม้
ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน
ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต
และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต
ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย
คุณภาพเต็ม max
หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ
The Global Fight.
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดเร้าใจเหลือเกินครับ แต่มีจุดเปลี่ยนของเกมให้แฟนมวยนั้นติดตามแล้วครับโอ้โห ผลการที่เรื้อเวทีไปนานครับธงชัยแต่ก็ต่อยอย่างสนุกสมศักดิ์ศรีเลยครับดูครับโอ้นี่ครับจังหวะพลาดไปโดนศอกขวาครับ ร่วงเจอนับเลยครับ หลังจากนั้นนี่ขึ้นมานี่ก็พยายามจะเก็บแล้วแต่เก็บไม่ได้ครับ เพชรศิลาธงชัยนั้นไม่มียอมเหมือนกันครับ
โอ้โหเสียไปสองนับแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวดูแล้วครับเอาคืนได้ไหมครับ
อุ้ยเอาละครับได้พักได้ฟื้นมา พยายามจะเร่งเครื่องเลยครับธงชัยเสียบด้วยซ้ายพยายามมาทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเสียบด้วยขวาเสียบด้วยขวา
เอาละครับตั้งกำแพงคาไว้ก่อนครับทางด้านเพชรศิลาเบียดเข้ามาแม่กระโดดกระโจนเข้าใส่เลยครับทางด้านธงชัย
โอ้ยพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเลยครับเดี๋ยวล็อกในเสียบด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับเล็งไปเยอะเหมือนกันครับทางด้านธงชัยเสียบต้นน้ำกำลังแรงเลยครับทุบลำตัวทุบด้วยฮุกขวา
โอ้เอาแล้วครับขวางหน้าได้แล้วปักด้วยศอกขวาคืน
เอาละครับโอ้ต้นน้ำเป็นของทางด้านธงชัยครับในขณะนี้
อือ
เอาโดนทุบลำตัวเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหเอาละครับ
โอ้
โอ้เอาละครับปิดเกมไปเลยครับ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับแม่ สองนับครับโดนเข้าไปสองนับแม่ยกที่สามนั่นแกเอาคืนทบต้นทบดอกเลยครับธงชัย
โอ้ โอ้ท่านผู้ชมครับเหลือเชื่อจริงๆครับนี่แหละครับคือความมันระดับโลก
อืม
โอ้โห พลิกล็อกเลยครับ
โอ้
โอ้โหนี่ครับอาศัยช่วงต้นน้ำที่แรงกำลังดีครับดูแกแทงครับ
อืม
โอ้โหแล้วโยนเข่าเข้าใส่ พยายามจะทุบลำตัวแลกเข้ามาอีกทีแล้วจับตีเลยครับ ดูแกแทงครั้บ
โอ ย
โอ้โหกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยครับทางด้านเพชรศิลา ดูแทงครับ โอ้โหไม่ปราณีเลยครับพอเห็นอาการของคู่ต่อสู้แล้วเป็นทางด้านธงชัยสิงหเดชายิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้าย โอ้โหท่านผู้ชมครับดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับ ดูแกตีครับ โอ้โหแทงแต่ละทีครับ คัดมาเน้นๆเลยครับเอาละครับเดี๋ยวไปบนเวทีครับ
หลังจากผ่านไปอย่างดุเดือดถึง สาม ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android.
Bonus for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, ธงชัย สิงหเดชายิม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't go anywhere. We will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.